อันนี้สิเป็นเครื่องกระเทาะเด้อ อันนี้เป็นขาเหยียบ ใบมีดมันจะอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าและข้างหลังนะคะ มันอยู่ข้างใน อันนี้จะเหยียบเหยียบกดลงไปแบบนี้
เสร็จแล้ว
เราจะเลือกเม็ดที่มันพอดีลงไปก่อน
เอาล่องแล้วเอาล่องแล้ว
เหยียบ นี่ อันนี้เด้อหันไปจังซี่
แม่นคนละ
ไปแบบนี้ไปแบบนี้ เออหันไป เหยียบ
เดี๋ยวเอามือใส่เลย
แสดงว่า เอออันนั้นมันแล้วมันบอกจังหวะมันแล้วได้เลยอันดับแรกนี่พังเห็นบอกเขาบ่ทันจักจังหวะ
พอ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 แล้วพอแล้วทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามีอุปสรรค อ่าบางคนบอกว่าย้อนแสงบางคนบอกว่าทำไมดำจัง บางคนก็เบลอร์มีเบลอร์ทั้งนั้นมีเบลอร์อยู่
ยำมะม่วง ปล่อยไว้ ภาษาภาษีก็ใส่ว่าไป ใส่ไปสามสี่คน
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวว่า
เอามีตัวนั้นมาให้แน่
บิงสูใส่เกลือ ก็ใส่ก็ได้
รสเข็มนะ
เจอจะได้หยุมเลยไง อะไรคะ เดี๋ยวเราวอร์มเตาก่อนแป๊บนึงเตาเรากำลังร้อนนะคะเด็กๆ
ไม่ไม่ไม่แก๊ส
ใต้แก๊ส ที่แรกที่แรกนะ เราจะต้องคั่วงาด้วยไฟอ่อน ไฟกลางค่อนอ่อนเลย
บ้างเด้อสิได้เฮ็ดได้หมด
บ้างได้สิได้เฮ็ดได้นี่
บ่แม่น
ขวดโล่งเอออ้าว เออ ไฟอย่าให้แรงค่อนกลางค่อนกลางอย่าให้แรง ละลายอยู่กับน้ำตาลจะละลายจะละลายหมด เออ ค่อยๆค่อยๆโรยโรยเจดากับไฟนี่ไป โรยลงไปค่ะงาโรยลงไปแล้ว ไม่มัน ไปตอนเพื่อนทำด้วย เอาเอาแค่มันคนคนดูคนคนเออคนให้มันแข็งขันกวกกวกกวกค่ะ
ชื่อจัง
พร้อมกลุ่มสามพร้อมหรือยังยกมือ เอานะครับ เราจะเขียนแล้วครับ
จีนจีน